สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะเช้านี้เป็นวันที่ 3 ของเดือนกรกฎาคม 2568 นะคะ เป็นจะเลยกลางปีขึ้นมาแล้วค่ะ เลยกลางปีแค่ 3 วันนะคะ อันนี้นะคะพี่อ้อยตื่นเช้ามา วันนี้ตื่นตี 5 ลุกขึ้นมานะทำนู่นทำนี่เล็กๆน้อยๆนะดื่มกาแฟเสร็จ ตอนนี้ก็ประมาณ 7:40 น.แต่พี่อ้อยมาทำน้ำพริกนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะมากเลยกะละมังนี้นะคะล้นปลีเลย เดี๋ยวจะหกนะ กะละมังนี้ใหญ่เยอะแล้วก็เข้มข้นมากนะคะ เข้มมากข้นมากเลยนะคะ นี่ค่ะ มองดูสิเข้มข้นมากนะคะ เข้มข้นมากเลย นี่ค่ะ เข้มมากนะคะ วันนี้มาทำน้ำพริกเต็มกะละมังเลยนะคะ จะบรรจุใส่ขวดนี้นะคะ นี่ค่ะ กระปุกนี้นะคะ ขาย 60 บาทนะคะ พี่อ้อยไม่ได้ทำเล่นๆ ทำจริง ขายจริงนะคะ แล้วก็มาทำแล้วขายทุกวันนะ ใครสนใจทักมาได้นะคะ น้ำพริกของพี่อ้อยอร่อยมากค่ะ เข้มมากข้นมาก ไม่ต้องไปอะไรนักหนาเลยเนี่ยค่ะ ทัพพีเดียวเนี่ยนะ กินข้าวอิ่มเลยนะ มันเยอะ เพราะว่าช้อนใหญ่ เนี่ยค่ะ ช้อนสั่งมาจาก Lazada นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ เช้านี้เล็กๆน้อยๆ มาว่าตื่นขึ้นมาแล้วเรามีงานทำนะคะ เมื่อวานนี้ไปกำจัดปลวกนะคะ ปลวกที่ขึ้นตู้นะคะ ตู้มันเป็นตู้ไม้อัด แล้วก็ใส่พวกเอกสารเกี่ยวกับไพ่ยิปซี แล้วก็เกี่ยวกับการดูดวงทางกราฟชีวิตจากวันเดือนปีเกิด ปรากฏว่าปลวกอ่ะมันเจาะกินพวกเอกสารทั้งหมดเลย ไม่เหลือเลยค่ะ เราเองก็ไม่เคยไปเปิดดูตู้ เห็นว่านะ ตรงนี้มันใส่เอกสารเอาไว้ตอนที่สมัยเราเรียนนะ เราเรียนมานานแล้วค่ะ แต่เราดูดวงมา 22 ปีแล้วที่บ้านหลังนี้นะ ก็นานๆเปิดทีค่ะ แต่ก็ไม่ได้ดู คือไม่ได้สังเกต แต่พอไปดูชั้นล่างนะคะ ที่ใส่เอกสาร <coughs> สมุดที่เขียนกราฟชีวิตเนี่ยนะคะ เขียนคนสำคัญเอาไว้นะคะ เอาไว้ในนั้นนะคะ เยอะมากเลยนะคะ คนที่แบบว่าเราควรจะจำอะนะ คือก็จำทุกคนแหละ แต่ว่าอันนี้มันเป็นสำคัญมากเอกสารอันนี้นะคะ ในเฉพาะครอบครัวเรา ที่ไหนได้พอไปดู ปรากฏว่าปลวกมันกินจนหมดเลย มันกินมันแทะกินจนไม่เหลือใบนะคะ มันเป็นแบบมันเป็น อะไรอ่ะมันเป็นปลวกแบบละเอียดยิบเลยค่ะนะคะเราก็เลยให้ช่างมาช่วยกำจัด พวก จอมปลวกออกนะคะปรากฏว่าทิ้งไว้ตั้ง 2-3 วัน วันนี้นะพอไปเลือกเอกสารอีกปรากฏว่ามันยังไม่ตายอยู่กลุ่มนึงนะมันก็กำลังแทะกินเราก็เลยยกมาใส่กะละมังแล้วก็ไปทิ้งข้างนอกนะ สาดทิ้งข้างนอกไปไกลๆเลยนะคะนั่นแหละและที่เหลือก็ กระทืบมันซะหน่อยนึงนะตายแล้วไม่ตายไม่รู้ตึ๊บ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 นะทำเพราะเป็นพิธีอ่ะนะเอา มาวันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะเนี่ยจะบรรจุ น้ำพริกนะคะ นะคะจะบรรจุ นะใส่ในกระปุกนี้นะคะกระปุกนี้ค่ะ กะละมังนี้จะบรรจุได้ประมาณ6กระปุกนะคะเต็มๆเลย6กระปุกเพราะว่าเคยทำมาแล้วก็ได้6กระปุกนะคะกระปุกหนึ่ง60 บาท60เป็น60 6 5 30 6 6 36 เนี่ยค่ะ360 บาทเท่านั้น คิดดูสิจะเอากำไรที่ไหน ถามว่ากะปิแพงไหมแพง นะมะนาวแพงไหมช่วงนี้ไม่ค่อยแพงนะแต่ก็โอเคยังใช้ได้แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งจะแพงขึ้นกว่านี้นะคะตกลูกหนึ่ง2 บาท นะแต่ตอนนี้เนี่ยนะ5 ลูก10 บาท นะก็ยังดี เนี่ยกะละมังนี้ใส่ประมาณ60 ลูกนะคะเนี่ยประมาณ60 ถึง 70 ลูกนะคะ คือทำให้เข้มข้นค่ะ กะปิ เข้มข้นมากค่ะน้ำพริกของพี่นะเปรี้ยวเค็มหวานโอเคกลมกล่อม ถามว่ากลมกล่อมไหมใช่คนที่กินน้ำพริกกะปิเป็นก็คือ3 รสแหละแต่ถ้าหากว่านอกเหนือจากนั้นเขาจะมีเปรี้ยวปิ๊ดมีเผ็ดจีแล้วมีหวานจ่อย ใช่ไหมบางคนชอบหวานนะคะ บางคนชอบเค็มนำหน้า บางคนชอบเปรี้ยวจี๊ดบางคนชอบเผ็ดๆไม่ต้องใส่น้ำตาลเผ็ดๆโอ้ย พี่อ้อยเคยทำมาแล้วนะไอ้ที่ไม่ใส่น้ำตาลนะ ใส่ชูรสนิดนึงปรากฏว่ากินไม่ได้ คือคนเราอ่ะจะกินเผ็ดสะโดดอย่างนั้นนะไม่ได้หรอกค่ะนะคะ หนึ่งกระเพาะเราก็คลากแล้วนะคะ มันเผ็ดจริงแล้วมันเค็มนะ แล้วความเปรี้ยวไม่ได้นำเลยนะอันนี้เปรี้ยวเค็มหวานไม่มีอะไรนำคือกลมกล่อมนัวเนียนเนียนนัวนะคะของพี่อ้อยเนียนนัวนัวเนียนนะคือเป็นเอกลักษณ์ของเรานะ ถ้าหากว่าของคนอื่นเขาอาจจะเปรี้ยวจี๊ดก็ได้นะเปรี้ยวปิ๊ดๆนะ เผ็ดปิ๊ดๆแต่ของพี่ไม่ทำนะคะพี่จะพออายุมากแล้วค่ะเรากินตามใจปากของเราบ้างนะคือตามใจปากก็ใครจะกินรสของเราน่ะคือเอาตรงนี้ ถ้าหากว่าเขาเอาของคนอื่นนะก็อาจจะเป็นรสเผ็ดจีนะหวานจ่อยอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ของพี่กลมกล่อมหมายความว่าไม่เผ็ดจี๊ดเกินไปแต่เผ็ด ไม่เปรี้ยวจี๊ดจนเกินไป แต่ก็ เปรี้ยวละมุนละไม หวานไม่หวานจี๊ดนะ เป็นหวานกลมกล่อม หวานแบบละมุนนะคะสามรสนี้นะคะ มันเข้ามาอยู่ในน้ำพริกอันนี้ค่ะถ้วยนี้ค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เยอะค่ะ มันล้นกะละมังก็เลยใส่ในนี้อีก ในนี้ก็จะบรรจุได้ประมาณครึ่งกระปุกนะหรือเกือบเต็มนะคะ ก็วันนี้ก็อารัมภบทมาเพียงแค่นี้ค่ะนะคะ วันนี้เป็นวันที่นะคะวันที่3เดือนกรกฎาคม 2568 นะพี่อ้อยก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเล็กๆน้อยๆไม่ต้องมากค่ะมากแล้วก็มีคนเบื่อ <laughs> บางคนก็บอกเฮ้ยพูดอะไรก็ไม่รู้เจ๊เบื่อ เราก็บอกว่าเราอยากจะเชลฟี่เอาไว้ในทุกๆวันหรือในทุกๆครั้งที่พี่ทำนะทำน้ำพริกกะปิ ก็อยากจะเก็บเอาไว้ค่ะนะคะคนเราอะนะอย่าให้วันเวลาเหล่านี้มันผ่านไปโดยไร้ประโยชน์นะคะวันๆเราทำอะไรบ้างเรารู้ว่าเราทำอะไรบ้างนะเมื่อย้อนดูในวันนั้นอ๋อ ปีหน้าเราย้อนดูอ๋อวันนี้วันที่3กรกฎาคมเราทำอะไรบ้าง นะตรงนี้แหละค่ะนะเอาแค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ